ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาพี่น้องนะคะ เข้ามาชมบรรยากาศภายในที่พักของเรานะคะที่
ซีแมนรีสอร์ทค่ะพี่น้อง
ค่ะแล้วเราก็จะเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศภายในที่พักนั้นเป็นอย่างไรไปเลยค่ะ
เป็นยังไง ติดตามได้เลยค่ะ
ต้องเหยียบ
เย้
เป็นยังไงบ้างคะอันนี้บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปตรงนู้นนะคะ ตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นทะเลนะคะ
ทะเลค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆก่อนทางเข้าที่จะไปทะเลนะคะพี่น้องเดี๋ยวเรา
Into dancing, I can smile again, 'cause I have joy. Oh, oh, oh. Hey! Let the celebration begin. Make a joyful noise unto Him. Come on, everybody, let's give Him praise, for He is good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good, Lord. You took away my pain, you turned my mourning, you turned my mourning.
พี่น้องตอนนี้นะคะก็เราพามาพี่น้องมาชมบรรยากาศของห้องประชุมนะคะโดยที่ห้องประชุมของเราก็ จะเป็นห้องประชุมแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง
Celebration begin. Make a joyful noise unto Him.
ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของห้องพักของเรานะคะที่เราจะพักด้วยกันนะคะคือเราก็จะอยู่ในโซนเดียวกันเลยนะคะพี่น้องเพื่อเราจะได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะตื่นเช้าขึ้นมาเดี๋ยวเราก็จะได้ไปทานข้าวทานอาหารด้วยกันนะคะ
For you have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good. You turn my sadness into gladness. You turn my sorrow into joy.
ส่วนห้องนี้นะคะเป็นบรรยากาศของห้องอาหารนะคะพี่น้องที่เราจะมารับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะก็คือเป็นโซนนี้เลยค่ะเชิญพี่น้องรับชมบรรยากาศก่อนนะคะ
You turn my sorrow into joy, and now I'm singing and I'm dancing, and I will shout for joy. You turn my sadness Into gladness, you turn my sorrow into joy. And now I'm dancing, and I will shout for
โอเคค่ะพี่น้องคะนะคะณจุดๆนี้นะคะเราก็จะพาพี่น้องนะคะไปเยี่ยมชมนะคะสะพานป่าชายเลนนะคะที่
ใช่ค่ะ
โครงการแหลมผักเบี้ยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เราจัดให้พี่น้องนะคะได้ศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลนค่ะ
ค่ะโดยที่เรานะคะจะนั่งรถคันนี้เลยค่ะพี่น้องไปเยี่ยมชมป่าชายเลนด้วยกันนะคะจะเป็นรถแบบนี้เลยค่ะ
ไปกันค่ะ
For you are good, Lord. For you are good. For you are good, Lord. He is good.